สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเลขแม่นขั้นเทพสำหรับเทปนี้นะครับ เป็นเทปพิเศษนะครับที่ผมอยากจะ ทำมาเพื่อแสดงความยินดีกับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็ ลูกเพจทุกๆท่านนะครับที่ได้โชค มีโชคมีลาภจากเพจของเรานะครับต้องเรียกได้ว่าแม่นขั้นเทพสมชื่อจริงๆใช่ไหมครับ จากครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมได้ทำคลิป และได้พูดถึงเลขแม่นขั้นเทพนะครับ ทั้งสี่สำนักดัง ไม่ว่าจะเป็นเลขปู่ย่าพญานาค เลของค์ดำเลขอาจารย์ชาญและ เลข แปดเซียนให้โชคนะครับทั้งสี่สำนักนี้ ผมให้ชื่อว่า สี่จตุเทพแห่งโชคลาภ และแน่นอนครับ ท่านไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับสำหรับในเพจเนี่ยถ้าใครที่ติดตามเพจอยู่แล้วก็จะเห็นว่า ทางเพจเนี่ยจะเอาเลขขององค์ปู่ย่าพญานาคนะครับเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ขึ้นมาเด่นโชว์เด่นในหน้าเพจนะครับด้วยความที่พวกเรานะครับทางทีมงานทุกท่านเนี่ยทุกคน ก็จะมีความศรัทธาและก็ เชื่อใน องค์ปู่ย่าพญานาคกันอยู่แล้วเป็นการส่วนตัวครับในคลิปที่แล้วผมก็ได้บอกคุณผู้ชมไปเช่นกันครับว่า ผมเองก็นับถือองค์ปู่ย่าพญานาคเป็นพิเศษเช่นกัน และแน่นอนครับท่านก็ให้โชคให้ลาภเรา อย่างที่เราได้ขอท่าน นะครับถ้าใครที่ติดตามเพจอยู่ก็จะเห็นรูปในเพจนะครับอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ นะครับว่า เราได้ขึ้นไว้ ไว้นานแล้วนะครับก่อนที่ หวยจะออกในงวดวันที่สิบหกนะครับ ก็ ต้องเรียกได้ว่าถ้าใครที่ติดตามเนี่ย ต้อง ขอแสดงความยินดี กับทุกๆท่านเลยนะครับที่ได้โชคนะครับมีโชคมีลาภกันในงวดนี้ ก็ สำหรับท่านใดที่อยากจะพูดคุย กับทางทีมงานเรานะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่หน้าเพจนะครับเพจเลขแม่นขั้นเทพนะครับสามารถ พิมพ์เข้ามาทิ้งไว้ได้เลยและเดี๋ยวทีมงานเราจะทยอยตอบ นะครับสำหรับใครที่ และโอกาสดีๆนะครับสำหรับใครที่ชอบ เล่นหวยหุ้นนะครับตัวเลขเด็ดๆเนี่ย เรามีให้ทุกวันนะครับสำหรับในกลุ่ม เลขแม่นขั้นเทพ วี ไอ พี และแน่นอนครับ เราจะไม่ทำให้คุณผู้ชมทุกท่านผิดหวังอย่างแน่นอน ในงวดหน้า จะเป็นเลขอะไร เลขเด็ดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ไหน เราจะนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมครับ เลขดีๆ เลขเด็ดๆ เลขแม่นๆ เลขแม่นขั้นเทพครับ แล้วพบกันในงวดต่อไปสำหรับวันนี้ ผมเป็นหนึ่งนวพรต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ